ดำปีกไหนเลยสีดิ้งรุด มันเป็นได้อยู่บื้อ เจ๊น้ำก่อนเจ๊น้ำก่อนเลยสีมันก่อนอย่าทำให้น้ำปั้นก่อน สีสวยแต่ว่าดำบึดเลยแต่ว่า ปลากระลั่นหำหำอยู่ แดงปืด ตรงไหนกูกัดเลย มันปื้อเหล่าก็เงี้ย แดงปืด ไปเลยกันต่อทุกคน ครับทุกคนวันนี้มาล่าปลาหัวกัวนะครับไม่ได้ล่ามาเป็นเดือนแล้วนะครับ ลองดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับ นี่ครับสถานที่อยู่ใกล้ชายหาดนะครับ เป็นคลองติดกับชายหาดนะครับ แหล่งเด็ดอีกแหล่งหนึ่งครับ ไปดูกันเลยนะครับ น้ำไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะครับ พอหาได้แต่ว่าลมมันแรงนะครับ ดูไม่ค่อยเห็น น้ำแห้งหมดแล้วบางหลุดเบือ คือนั่นน้ำน้ำแห้งนั่นเลย รบกูมาด้วยรถรบไงกันแล้ววันนั้น
ไป
นี่
ไปดูเลย
วิ่งไปไหนเร็วอะ ตัวไม่ใหญ่ ไปลุ้นกันนะครับว่าได้ไม่ได้นะครับ น้ำแห้งหนักทุกคนหรือ ไม่พบเตียนี่พบตัวเอียดตัวเล็กเดียว โลกตัวเท่าเต็ดมันทุกคนดูเห็นไหมอ่ะ นั่นนะ
อยู่เดี๋ยวเบิร์ดมา
ตัวเอียด เลยไม่ก็เห็น
คือนั่นเราไม่ได้ตัว
ไม่รู้มีไหมทุกคนหรือ เรียบร้อยพอเราถ่ายคลิปผลมาแล้วทุกคน มืดหมดแล้วนะ
มาการเรียกว่า
เรียบร้อยติดอยู่ในป่าเลย ยังไม่ได้ที่เห็นแต่ตัวเอียดเบือ เรียบร้อยทุกคนลงเม็ดแล้ว ติดอยู่ในป่าเลย ไปเดินออกไปเรื่อยๆบางรุดไป
ตัวจับเลยเรามาอุ่นมากินเรา
ได้ได้ทานเลยตัวเดียว ตัวผู้ตัวเมีย
คุณรู้เลยยังงั้น
น้ำมันสีเดียวกับปลาเลยบางรุด เลยเลยไม่เห็นทุกคน เรียบร้อยแล้ววันนี้นะว่าไม่รู้ได้ไหม ลองไปติดตามกันดูนะครับตัวเดียว
เนี่ยที่มาผมพวกกันอย่างนั้นวะ
เนี่ยที่บาพงขึ้นนิ่มหมดแล้ว ก็ไปดูนะครับถ้าว่ามีตัวปลาหัวกัวก็ถ่ายให้ดูนะครับ
แต่ผมมาแต่บอลตัวตัวนี้
ฝนมืดหมดนู่นทุกคนนู่นรูออก
ตัวตัวนี้ตัวได้ ว่าตามบท
มาโตกันทุกคนเรียบร้อยเล็กเดียวขนมันชะ เปียกซอกๆหมดเอาน่าลุงไงบางบางรุดมีอันเบือปลา ไอตัวไม่ใหญ่แต่ว่า เล่ตัวใหญ่ โตกันทุกคนเล็กแต่เดียวติดฝนอยู่พัก
เดี๋ยวไปลงไปเลย
นั่นปลายัง จับเลยสีสีสวยวังนี่สีแดงแปลดเลย
รถไม่วะ
ไม่รู้อะไม่ ไม่ได้ลงที เมื่อกี้ติดฝนทุกคน เอือดหมดเล็กเดียว เอานุ่มบางรุดได้ไหมตัวนั้นนะ ดำปีกไหนเลยสีดิมึงรุด โอเคได้อยู่เบอร์นู้น เจน้ำก่อนเจน้ำก่อน เลสีมันก่อนอย่าทำให้น้ำก้นก่อน สีสวยแต่ว่าดำบึดเลยแต่ว่า ฟ้าก็ลั่นหำหำหำอยู่นู้น ดำบึดเลยโอ้สี แดงปืดทุกคน
เดี๋ยวมาตัวนี้ดำนี่เนาะดำเยี่ยม
อืมแดงปืดเลยทุกคน กล้องเลยเห็นไหมไม่ก็ไม่โฟกัสเลย อืม แดงปืด กล้องไม่โฟกัสเลย มันปลื้อเหล่ากล้องนี่ แดงปืด ไปเลยกันต่อทุกคน น้ำแวววิ่งเลยทุกคนเลยไม่รู้ยังหัวกลัวไหม น่ามีหนัด
ไม่ไม่
น่ามีตัวเท่าปะมันเรง ตัวปะมันอะไรประมาณนั้น
หัว
ลิงปลาเปล่ามากินตรงนี้เลยเลยบางรุด โรยจริงลิง ต้นเปล่าจะมีตรงนี้ ลงลงไปเลยบางรุด
เปียกเล่าเลย
ไม่เปียกเท่าเลย ดูอะนุน้ำตกบ้านเรา สวยเลย
ชู
ลงไปเลยดิ ยังมั่งไม่วัวกลัว วัวกระดัว เล่เลยไม่ใช่เห็นบางรุดหรือ ดูอะนุเสียงน้ำตกลงดังวูเลยทุกคน วัวกลัวไม่เห็นทีแต่ว่า ย่องเบาวัวกลัวก่อน ได้
น้ำนกว่ายน้ำนี่เหรอ
เออน้ำมีวัวกลัวนะน้ำที่บันนี่
น้ำช่วยด้วย
โอ้ยน้ำลึกเว้ยวัวรู้ด้วย ยังแต่ปลาตาโล รู้จักไหมปลาตาโล ตาเท่ากับไก่ ลิงปลาเผามากินผ่านหมด เนี่ยเนี่ยตัวเมียตัวเมียยังยังอยู่เว้ย แต่ผู้ไม่รู้ไปไหนเห็นไหมทุกคนไปไหนเร็ว
มาว่ากูที่เต้นยับก็คือนั้นนะ
วิ่งศูนย์ได้แล้วตัวเมีย
เนี่ยมันคือป่าปั้วหมักไว้ รู้ไหม
ไหนอะ เมียตัวเมียผัวมันไปไหน
โอ้โหยนู่นเลย
วิ่งไปไหนเร็วเมียเนี่ย หน้าก้าวในป่ารกนี่กว่ารู้
นั่นไหนนั่นอย่างนั้นเรา
น้ำหมิ่นหนัดทุกคนหรือ ขึ้นแรงก็ตด กว่ารุดเลยหมิ่นหึดมาเลย
ไม่มันจ้างเลย
ล่ะน้ำมิ่นนัดแต่ว่า รามอยู่ในป่ารก ตัวใหญ่ไม่รู้ไปไหนหมดบังรุดือ มีตัวเอียด ขึ้นถึงในนาเกือบถึงหลังบ้านก็แล้วนี่ ฮะ
เรือมันที่กดเลย
เออ นู่นตัวเกมเลยไม่ก็เห็นแต่ว่านู่นลอยบุ้ง ลอยอยู่กลางสระนี่ ว่ายน้ำไปไปจับที่ไป
เย็นใต้หู
อืมไปเลยในป่ารกนัวไป นั่งนั่งอยู่ตัวใหญ่ออกมาแล้วทุกคน ลุงลุงย่องดูดูดูนู่นนู่น หยิกหยิกขึ้นบนไปก่อน อืมเข้าป่าป่านั้นเห็นเลยไหม กูไปยิกจากป่านู่นให้เอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไปไหนแล้ว
ขึ้นข้างบนเต่งขึ้นข้างบนหน่อยเดียวนู่นนู่นนู่น วิ่งลบไปตรงนั้นเลยแล้วอ่ะ เล่ดีบังดูดื้อตัวใหญ่ด้วยหลังสวยด้วย เล่นลงเล่นลงตาหลังได้เลยมั้ง แต่เว้นขึ้นข้างบนหน่อยเดียวแต่ว่า
นี่เป็นไม่ได้เอาปลาโลนุ่มมาจริงๆป่วยว่าง ขอรอตาตรงนี้เดี๋ยว
ศูนย์เลยตัวใหญ่นะ เมียตัวเอียดนะตัวใหญ่ออกมาตัวเดียวศูนย์เลยแรกเดียว ลำเร่มาเดียว
นี่ยังไม่ออกก็ไม่ออกก็กำเลย
หยอกหยอกพอน้ำข้นขึ้นหัวโบกหมดแล้ว เห็นไหมทุกคนที่เล่นอยู่ ตัวไม่ใหญ่ตัวเมียไม่ใหญ่ดี น่าอยู่แต่บนนั้นเลยวะรุ่น น่ามวยมวยอยู่ ตัวใหญ่น่าอยู่ข้างในดู ที่กันเข้า
ไม่อ่านออกมาแล้ว
อืม ไปทุกคนกลับกันวะ ได้มาสองตัวนั่นเลย อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ